ใจมากอยู่ในขณะนี้ นั่นก็คือเหตุการณ์การสลายการชุมนุม ในเดือนพฤษภาคม 2553 ซึ่งมีคนตายเป็นร้อย เป็น99 ศพ
ครับ
นะครับ
บาดเจ็บ 2,000
แต่ศพที่ตายและประจานรัฐบาลเป็นอย่างยิ่งนั้นเนี่ยคือศพในเขตอภัยทาน ของวัด
ปทุม
สระปทุม
ครับ
วัดปทุมครับ
นะครับ เป็นเหตุการณ์ซึ่ง เกิดขึ้นกลางวันแสกๆเป็นเหตุการณ์ซึ่งการชุมนุมใหญ่ ได้ยกเลิกกันไปแล้ว เป็นเหตุการณ์ซึ่งไม่ได้มีแกนนำ มีแต่ประชาชนซึ่งหนีภัยกระสุนหนีความตาย นะครับหนีกระสุนที่สาดใส่เนี่ยไปอาศัยอยู่ในวัดปทุม ก็ยังไม่วาย นะครับมีกระสุนจากฝ่ายของรัฐ ศาลตัดสินชัด ทั้ง6ศพที่คุณกล่าวหาเขาว่ามีควันปืนอะ
อืม
เมาเขาเรียกอะไรนะ
เขม่าปืน
ขม่าวดินปืน
เขม่าปืน
อืม
นะฮะออก มาด่าศพออกมาใส่ร้ายศพ บอกว่าศพเหล่านี้เนี่ยยิงรัฐบาลยิงทหารก่อนยิงเจ้าหน้าที่ก่อนปรากฏว่า ก็มันเหตุการณ์เกิดกลางวันคนอยู่ในเหตุการณ์เห็นชัดพิสูจน์กันทางนิติเวชวิทยาอะไรก็ตามเนี่ยไม่มีเขม่าศพ ทุกคนตายถูกยัดเยียดจากอาวุธจากฝ่ายรัฐ เหตุการณ์ผ่านไป2 ปี 33 35 36 37 ขบวนการตรวจพิสูจน์ เรื่องนี้เนี่ยก็ได้พิสูจน์ชัดว่าเป็นความตายที่ถูก กระสุนจากเจ้าหน้าที่รัฐ
ยิงเข้ามา
แล้ววิธีการปฏิบัติมีอะไรนะคุณทีท่านสสนะครับก็คือว่า เอาเหตุการณ์ที่ค้นพบปืนในสระน้ำของวัดสระปทุมปะโทลูกไม้ตื้นๆทางใต้ก็เรียกลูกไม้คู่ลิงกินคือเหลือจากลิงกินแล้ว
อืม อืม
ก็คือบอกเนี่ยต้องมีอาวุธแน่ๆ
อืม
เพราะค้นพบอาวุธ ในสระน้ำมันจะฟังขึ้นเหรอครับ แต่เพื่อจะบอกว่าพวกนี้มีอาวุธ ตรวจข้อมือปืนก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี
ครับ
เหตุการณ์ผ่านมาก็เอาเป็นว่า ข้อกล่าวหาในเหตุการณ์ปี 53 เนี่ย มีอยู่มากมายเพราะมันเป็นความตายของ 99 ชีวิต มันเป็นการบาดเจ็บของคนตั้ง 2,000 กว่า นะครับ ข้อกล่าวหานี้ยังมีอีกหลายอันแต่อันที่สะเทือนใจที่สุดและพิสูจน์ไปแล้วตัดสินกันไปแล้วว่ามีทั้งภาพถ่ายมีคนทั้งเห็นเหตุการณ์คือความตาย6ศพที่วัดสระปทุม
ครับ อืม
ท่านผู้ชมครับเป็นเรื่องที่ผมไม่อยากเชื่อ แต่ก็ต้องเชื่อ ว่ามันเกิดขึ้นในยุคที่รัฐบาลที่จะคืนความสุขให้กับประชาชนคืนความยุติธรรมคืนความปรองดอง รัฐบาลที่พูดแบบนี้ คืนความยุติธรรม คืนหลักนิติธรรมคืนสันติสุขคืนความปรองดอง แต่ปรากฏว่าพวกเขาจะบอกว่า เราจะคืน ความผิดให้กับพวกคุณด้วย ก็คือว่าคดี9ศพคดี6ศพที่วัดสระปทุมนี้เนี่ย เริ่มลุกลามมาที่พยานปากเอกที่เห็นเหตุการณ์ พยานอื่นๆมีหมดแล้ว
ครับ
นะครับศาลก็ตัดสินไปแล้วนะ แต่ถ้าพยานปากนี้หายไปเนี่ย
มีผลนะฮะ
มีผล ก็ปรากฏเป็นไปได้ยังไง นะครับเป็นไปได้ยังไง รัฐบาลนี้ปล่อยไปได้ยังไง พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาซึ่งท่านก็เป็นคนมีความยุติธรรมผมจะให้อย่างนี้แหละถ้าเป็นคนออกจะไปตรงไปตรงมาออก แต่ทำไมท่านปล่อยให้ความยอกย้อนและความเหิมเกริมในอำนาจเนี่ยได้เกิดขึ้นกับลูกน้องของท่านระดับล่างๆมาเชิญตัวผมใช้ภาษาให้เบาก็ได้ มาเชิญตัวเอา พยาบาลที่เป็นพยานปากเอกของเหตุการณ์การตาย ในวัดสระปทุม6ศพนี้ไป โดยใช้กฎอัยการศึกเชิญตัวไปหายไปไม่บอกใครก็ได้7 วัน นี่หายไปเลย ดีที่ว่าโลกใบนี้เนี่ยมันแคบดีที่โลกใบนี้การสื่อสารเนี่ยมันสามารถสื่อสารกันได้ก็ปรากฏวันแรกที่หายไปเนี่ยโลกในโซเชียลมีเดียเราก็เริ่มรู้กันแล้ว ว่าพยาบาลที่ชื่อแหวน
ครับ
นะครับได้หายตัวไปไม่ใช่หายเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ควบคุมตัวไป
และทหารที่ควบคุมตัวไป ทนายไม่มี ข้อหาไม่แจ้ง หายตัวไปเป็นสุภาพสตรีด้วย อย่างนี้ครับประเทศอย่างนี้เนี่ย ยังมีรัฐบาลยังประกาศต่อชาวโลกว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มีความสุขที่สุดในโลก คุณกล้าพูดอ่ะ เหตุการณ์ที่ตำตาเนี่ยมันจะเอาไม่อยู่ นะครับนักศึกษาออกมา ขึ้นป้ายหนังสือบอกว่าเราเป็นเพื่อนกัน นะครับเราเป็นเพื่อนกันอันนี้มีที่มาที่ไปนะครับท่านผู้ชมคุณทีครับ
ครับ
ท่านสสครับ
ฮะ
มันมีที่มานะครับก็คือมันมีนักต่อสู้นักปฏิวัติคนหนึ่ง
ครับ
ชื่อเชกัวรา
เดี๋ยวผมขออนุญาตเบรกตรงนี้นิดนึงฮะคุณสมพงษ์ฮะเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวเราจะกลับมาฟังคุณสมพงษ์กันต่อนะครับเรื่องของนักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยแล้วก็การเชิญตัวของอาสาพยาบาลเนี่ยนะฮะน้องแหวนหายตัวไปเนี่ยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะได้กลับมาพูดกันด้วยนะครับว่าในการเข้าเชิญตัว
นะครับที่กัวเตมาลาครับ ครับ
ไปในครั้งนี้เนี่ยทางฝากฝั่งของทหารมีคำพูดกับผู้เป็นแม่ไว้อย่างไรเดี๋ยวกลับมาฟังกันต่อในช่วงหน้าครับ กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายในคิดรอบด้านนะครับเรายังคงพูดคุยอยู่กับท่านสสแล้วก็อดีตท่านสวเนี่ยนะฮะในเรื่องของการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยนะครับจากคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยนะครับเดิน ขบวนการเพื่อที่จะเรียกร้องสิทธิขั้นพื้นฐานแต่ก็ถูกควบคุมตัวนะครับภายใต้การประกาศบังคับใช้กฎอัยการศึกนั่นเองนะครับเมื่อครู่นี้คุณสมพงษ์กำลังยกตัวอย่างนะครับเรื่องของนักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยท่านหนึ่งนะครับซึ่งชื่อนี้น่าจะคุ้นๆหูกันอยู่ครับคุณสมพงษ์ครับ
ครับ ต้องขออนุญาตนะครับเพื่อจะได้ตามเรื่องกันทันเวลาดูข่าวตามหน้าหนังสือพิมพ์
ครับ
ว่าเอ๊ะมีนักศึกษาเนี่ยใส่เสื้อเราเป็นเพื่อนกันเนี่ยนั่นก็คือว่ามีวลี ของนักปฏิวัติ ในกัวเตมาลา นะถ้าจำไม่ผิดเนี่ยนะครับเป็นหมอ
ครับ
นะคล้ายๆคุณหมอเชิดชัยเรานี่แหละ
ครับ
<laughs> นะครับก็เป็นหมอก็เข้าร่วมขบวนการปฏิวัติเรียกว่าทิ้งยาทิ้งอาชีพแพทย์แต่ก็ยังทำหน้าที่แพทย์อยู่นะตอนไปอยู่ในป่าเนี่ยนะครับท่านก็พูดไว้ว่าบอกว่า
ครับ
ถ้าเห็นความอยุติธรรมเกิดขึ้นตรงหน้าแล้วเนี่ยนะครับ ถ้ารู้สึกตัวสั่น นะรู้สึกโกรธตัวสั่นเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าท่านเกิดความรู้สึกอย่างเงี้ยเราเป็นเพื่อนกัน นะครับเพราะฉะนั้นคำว่าเราเป็นเพื่อนกันเนี่ยหมายถึงว่า
อืม
ประชาชนคนซึ่งเห็นความอยุติธรรม เห็นการข่มเหงรังแกเพื่อนร่วมชาติกันซึ่งหน้าแล้วเนี่ยรู้สึกโกรธรู้สึกตัวสั่น ถ้าคุณมีความรู้สึกอย่างนี้แล้วล่ะก็เราเป็นเพื่อนกัน
อืม
เพราะฉะนั้นคำว่าเราเป็นเพื่อนกันนั้นเนี่ยมีความหมายอย่างยิ่งนะครับและสังคมไทยในวันนี้เนี่ยเรากำลังจะเกิดปรากฏการณ์เราเป็นเพื่อนกันอย่างกว้างขวาง เพราะใครจะไปนึกล่ะครับ ว่าในวันที่นายกรัฐมนตรีประกาศโรดแมพ ที่เราจะไปเลือกตั้งจะเป็นประชาธิปไตยต่อนานาชาติ ประกาศต่อนานาชาติว่าประเทศไทยเรากำลังสร้าง บรรยากาศการปรองดอง นะครับเราจะปฏิรูปประเทศนำประเทศไปสู่สันติสุขไม่ให้สีต่างๆมาลบรากันแล้ว นะครับและเรายังกล้าประกาศว่าประเทศไทยนั้นเนี่ยเป็นประเทศที่มีความสุขที่สุดในโลก นะครับ แต่เอาตรงนี้กันก่อนว่า ถามว่าในประเทศที่ประชาชน ถูกสังหาร โดยฝีมือจากเจ้าหน้าที่รัฐ นี่ไม่ใช่คำกล่าวหาเลย
ครับ
ไม่ต้องกลัวใครฟ้องผมเลยเพราะผมพูดตามที่ศาลพูด
ครับ
นะครับตามหลักฐานที่คดีมันเลื่อนเลยมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแค่ปรากฏการณ์นะครับว่า ประชาชนเขาก็ตั้งคำถามแล้ว
ครับ
เมื่อคุณพ่อของน้องเชอเนี่ยนะครับ
ครับ
มาเดินเรียกหาความยุติธรรมอยู่คนเดียวแหละ
ครับ
นะครับเดินถนนด้วยเป็นการเดินถนนและเป็นการเดินคนเดียว
ฮะ ครับ
นะครับ ไปบนท้องถนนเนี่ย ถูกอุ้มฮะ
อืม
ไปปรับทัศนคติ
อืม
แล้วก็ปล่อยตัวไป นะครับประชาชนก็ถามสิครับ ว่าแล้วคราวที่ท่านพุทธอิสระเนี่ยนะยกขโยงกันไปเป็นร้อย เพื่อบุกวัดปากน้ำ
ครับ
อันเป็นที่พำนักของผู้รักษาการสมเด็จพระสังฆราชนั้นเนี่ย
ครับ
ไม่เห็นเป็นไรนะครับไม่เห็นจับใครไปปรับทัศนคติแล้วครับ ว่าประเทศนี้เนี่ย นะฮะการเหิมเกริมหรือการก้าวก่าย หรือการอะไรกระทำต่อไม่เหมาะไม่ควรต่อ พระเถระผู้ใหญ่นั้นเนี่ยเขาไม่ปรับทัศนคติกันบ้างเลยครับ เห็นมีแต่ส่งเจ้าหน้าที่ไปคุ้มครอง อีเรื่องแบบนี้ครับที่ประชาชนก็ต้องส่ายหน้าว่าเหลือรับ ต่อมา ถามกันต่อมาเลยนะครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นอีก หนึ่งเนี่ยรัฐบาลอาจจะยังพูดเรื่องคำว่าโรดแมป แต่ผมบอกได้เลยว่าโรดแมปนี้เนี่ย เกิดยากมาก นั่นก็คือจะมีรัฐธรรมนูญและก็จะมีการเลือกตั้ง ท่านไม่ลองถามประชาชนเลยหรือครับ ว่ารัฐธรรมนูญที่ท่านจะร่างจะออกมาตามโรดแมปนั้นเนี่ยมันเป็นรัฐธรรมนูญที่เหลือรับจริงๆ ประชาชนเขารับไม่ได้พรรคการเมืองต่างๆเขารับไม่ได้ เมื่อวานนี่ผมฟังข่าวเนี่ยนะครับไม่เฉพาะพรรคเพื่อไทยนะครับที่ประกาศชัดว่า รัฐธรรมนูญฉบับนี้ควรจะทำประชามติ
ครับ
เมื่อวานพรรคประชาธิปัตย์นะฮะคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ก็เสียงเดียวกันคือคนที่เป็นพรในนักการเมืองนะครับพอมีจิตสำนึกที่มาจากประชาชนบ้างเนี่ยเขาก็เหลือรับครับเขาบอกต้องไปทำประชามติ
อืม
เพราะฉะนั้นโรดแมป ที่บอกว่ารัฐธรรมนูญจะเสร็จและจะไปเลือกตั้งนั้นเนี่ยโรดแมปนี้เนี่ยมันเป็นทางตันครับมันเป็นโรดตันนะครับเป็นถนนทางตัน นะครับเป็นแผนที่ที่ไม่รู้จะมันไม่เป็นแผนที่ถนนเนี่ยมันไปไม่ได้
ครับ
ก็เพราะว่าคุณจะไปคิดเอาง่ายๆว่าคุณร่างรัฐธรรมนูญมาอะไรประชาชนเขาจะรับประชาชนเขาไม่รับนะครับ เพราะฉะนั้นวิเคราะห์ตรงนี้ได้เลยว่า รัฐธรรมนูญเสร็จแล้วไปเลือกตั้งนั้นเนี่ยไม่ง่ายอย่างที่คุณคิด
อืม
ในเมื่อรัฐธรรมนูญมันเหลือรับจริงๆเป็นอะไรบ้างเราก็พูดกันมาเยอะแล้ว
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นรัฐธรรมนูญฉบับนี้จะต้องถูกทำประชามติ ถ้าเกิดไม่ผ่านทำไง เห็นไหม ก็ต้องเลือกเอารัฐธรรมนูญฉบับหนึ่งฉบับใดหรือต้องไปร่างกันใหม่
อืม อืม
ซึ่งท่านวิษณุเครืองามก็บอกแล้ว ถ้ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ไม่ผ่านจะไม่ผ่านโดยเหตุใดก็ตาม นะครับโดยสนชไม่ผ่านโดยอะไรไม่ผ่านก็ตามเนี่ยก็ต้องไปร่างกันใหม่
ครับ
แล้วก็มาขู่ไกลๆ ว่าเฮ้ยเสียเวลาหน่อยนะเว้ย
อืม
คุณคิดเหรือว่าประชาชนเขาเดี๋ยวนี้เขาก็เอือมเต็มที
เสียเวลาไปร่างใหม่กับการทำประชามติเพียงแค่3 เดือน
ครับ
อันนี้มันดูจะรวดเร็วกว่ากันนะฮะ
ครับไปทำประชามติถ้าเกิดไม่ผ่านก็ต้องร่างกันใหม่หรือต้องเอารัฐธรรมนูญฉบับหนึ่งฉบับใดมาใช้
อืม อืม
นะครับอย่างนี้ก็กลับไปรัฐธรรมนูญปี
ครับ
50ไอ้กลับไป40เนี่ยคงเป็นไปไม่ได้รัฐธรรมนูญนะฮะเพราะว่าไอ้อันนั้นเนี่ยวุฒิสมาชิกมาจากการเลือกตั้งทั้งหมด
ครับ ครับ
ไอ้อย่างนี้ยังพอมาจากการเลือกตั้งไม่มาจากการเลือกตั้งบ้างสรุปรวมความนะครับท่านคุณหมอเชิดชัยครับท่านผู้ชมคุณตีครับ ก็คือว่า บ้านเมืองเรานั้นเนี่ย ยังจะอยู่ บนความยุ่งยาก อยู่อีกระยะหนึ่งแหละ
อืม
ถ้าผู้นำประเทศ กับผู้ปฏิบัตินั้นเนี่ยทำกันคนละอย่าง เรานั้นอยากจะเชียร์ท่านนายกใจจะขาด ในเรื่องโรดแมพ นะครับในเรื่องการสร้างบรรยากาศการปรองดอง ในเรื่องการสถาปนาหลักนิติธรรม ขึ้นในประเทศ นะครับ อยากจะเชียร์รัฐบาลนะครับ อยากจะเชียร์ท่านพลเอกประยุทธ์นะครับ
ครับ ครับ
เราไม่มีเหตุผลอะไร ตั้งแต่วันแรกที่พีททีวีได้เปิดสถานีนี้ขึ้นมา เราได้ทำหน้าที่นี้อย่างเที่ยงธรรมอย่างเที่ยงตรง นะครับ วันนี้ หลายเรื่องที่เราคัดค้านนั้นเราคัดค้านตามเนื้อผ้า
ครับ
บอกว่าในขณะที่ท่านเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยท่านก็เพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นไปญี่ปุ่นมาพูดกับ UN พูดกับผู้นำญี่ปุ่นก็คือ เดินตามโรดแมพ สถาปนาระบอบประชาธิปไตย นะจัดการเลือกตั้งสร้างความปรองดองขึ้นในประเทศ แต่ณเวลาเดียวกับที่ผู้นำประเทศพูดเช่นนี้ หวนกลับหันกลับมามองเถอะครับว่าเจ้าหน้าที่ระดับล่างของท่านเนี่ยกำลังทำอะไรอยู่
เพราะว่าทั้งหมดทั้งมวลประจักษ์ชัดนะครับด้วยคำตัดสินของศาลเองก็ดีเนี่ยนะครับที่ระบุออกมาอย่างชัดเจนแล้วนะครับว่าผู้ที่เสียชีวิต6ศพนะครับในวัดปทุมวนารามในครั้งนี้เนี่ยก็มาจากกระสุนของทางเจ้าหน้าที่ของรัฐนั่นเองเนี่ย
ครับ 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 ครับ